สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้เป็นวันที่ 1 กันยายน 2021 นะคะ วันนี้ฝนตกถล่มทลายตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ วันนี้เกดก็นำภาพบรรยากาศฝนตกเนี่ยแหละค่ะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ <laughs> คือเพิ่งจะเลิกงาน ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเลิกงาน เลิกงานตั้งแต่ตอนบ่าย 3:30นะคะไปทำงานที่โพโคโนเลกนะคะ แล้วก็ขับรถชั่วโมงกว่าๆปกตินะคะ แต่ทีนี้ คือรถติดคือฝนตกแล้วก็อุบัติเหตุ รถติดยาวเหยียดบนท้องถนน ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงออฟฟิศนี่เก๋ก็เพิ่งจะออกจากออฟฟิศมานะคะ ก็จะต้องกลับบ้านอีก 20 นาทีนะคะ เก๋ก็จะให้ดูสภาพบนท้องถนนเนี่ยแหละนะคะ ว่ามันเป็นยังไงในวันนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นสภาพบนท้องถนนไฮเวย์สาย 80 นะคะ Interstate 80 ระหว่างที่ขับรถกลับมาจากที่โพโคโนเลกนะคะ ซึ่งเกดอยู่บนรถแวนนะคะ ไปกับบอส บอสนั่งอยู่ข้างเกดเป็นคนขับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละค่ะ ก็มีแต่รถ truck คันใหญ่ๆบนท้องถนน รถก็ติด เพราะว่ามีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้านะคะ รถติดเนี่ยยาวหลายไมล์เลยนะคะ ไม่ใช่แค่นี้นะ ดูข้างหลังเนี่ยจะถ่ายในกระจกให้ดูนะคะ ข้างหลังนี่ก็มีรถ truck คันใหญ่ๆติดยาวเหยียดเลยค่ะ ซึ่งฝนตกตั้งแต่ช่วงเช้ามืดวันนี้นะคะ ก็คือตกแรงมากทั้งวันเลยค่ะ นี่ยังไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ตอนที่เกดออกมาจากไอ้โพโคโนเลกนั่นคือตกอย่างแรงจนมองแทบจะไม่เห็นถนนหนทางเลยทีเดียวนะคะ เกดก็ขับมา เรื่อยๆนะคะ วันนี้คือเราไปทำงานทาสีกันนะคะ ที่บ้านของลูกค้า ซึ่งก็ไปตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนนู่นก็ไม่เสร็จนะคะ งานยังเหลืออีกเยอะก็ยังต้องไปอีกหลายวันนะคะ ตรงนี้เป็น truck stop นะคะ ซึ่งเกดเคยมาถ่ายคลิปครั้งหนึ่งนะ เมื่อประมาณปีน่าจะปี 2019 นะ <laughs> ก็นานแล้วล่ะเนาะ เกดเคยมาถ่ายคลิปครั้งหนึ่งนะคะ ที่ truck stop เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ รถที่วิ่งเข้ามาก็มีแต่รถ truck คันใหญ่ๆนะคะ แล้วก็บนไฮเวย์นะก็เห็นมีรถวิ่งไปวิ่งมานะคะ ก็ทางฝั่งนู้นน่ะ รถวิ่งได้สะดวก แต่ว่าขาไปทางตะวันตกเนี่ยคือรถติดนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นสภาพอากาศสภาพบนท้องถนนในวันนี้นะคะ ส่วนนี้เป็นสภาพบนท้องถนนขณะขับรถกลับบ้านนะคะ ก็ฝนก็ตกไม่หยุดนะคะเพื่อนๆฝนตกตลอดเลย แม่น้ำ ต่างๆนะคะ ขึ้นสูงมากๆค่ะ แล้วก็น้ำเนี่ยเป็นสีขุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำธารสายไหนก็เต็มนะคะ เพราะว่าน้ำไหลลงจากภูเขาไหลลงสู่ลำธารน้ำขุ่น แล้วก็น้ำไหลบ่า บางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมนะคะ เขาก็เตือนมีน้ำท่วมฉับพลันนะคะ เขาก็มีการเตือนแจ้งเตือน คุณสามีก็โทรมานะ เพราะว่า ปกติแล้วกิจจะเป็นคนโทรหาเขาทุกวันหลังเลิกงานนะ แต่ทีนี้ว่าเลย5 โมงกว่าแล้วก็ยังไม่เห็นเกดโทรไปหาสักทีเขาก็เลยโทรมานะคะ เราก็จะโทรคุยกันวันละครั้งแค่นั้นแหละค่ะ เขาก็โทรมาเขาเป็นห่วง เพราะว่าทำไมถึงไม่เห็นโทรไปสักทีแกก็เลยบอกว่ารถมันติดเนื่องจากว่าอุบัติเหตุแล้วก็ฝนตกหนักด้วยนะ ก็เลยบอกเข้าไป สามีก็เลยบอกว่าฉันเป็นห่วงไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นค่ำแล้วก็ไม่เห็นโทรมาว่างั้น
มี tornado warning ด้วยเห็นไหมคะ นี่ในรถก็คือเขาก็จะมีบอกแจ้งบอกลักษณะนี้นะคะ เวลาที่มีพายุมีทอร์นาโดเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะแจ้งบอกเวลาที่เราขับรถ เห็นน้ำในลำธารไหมคะ น้ำขึ้น น้ำไหลลงมาจากภูเขานะคะ ลำธารน้ำขึ้นเพียบเลย ถ้าเกิดว่าตกสัก2-3 วันนี้คงจะโอ้ล้นมาถึงถนนละค่ะ น้ำคงจะท่วมมาถึงถนนเนี่ยแหละ นี่แค่วันเดียวนะ แค่วันเดียวเนี่ย น้ำเต็มลำธารเลยทุกที่ทุกสายเลย ถนนบางสายก็ น้ำไหลท่วมไปแล้วนะคะ ในเมืองบลูมสเบิร์ก ในตามเมืองอื่นๆด้วยนะคะ ก็น้ำไหลท่วมถนน เนี่ยสงสัยจะมีน้ำล้นถนนนะคะ หรือว่าอุบัติเหตุหรืออะไร เนี่ยมีรถ ข้างหน้านะคะ ไม่แน่ใจว่าน้ำไหลท่วมถนนหรือว่าอุบัติเหตุนะคะ เดี๋ยวคอยดู เวลาที่มีน้ำไหลท่วมถนนอะไรพวกนี้เขาก็จะมีหน่วยกู้ภัยหน่วย บรรเทาสาธารณภัยมาคอยเตือนเรานะคะโอ้กิ่งไม้นะคะกิ่งไม้หักลง บนถนนนะคะ เนี่ยก็จะลักษณะนี้นะคะก็จะมีหน่วยสาธารณภัยนะคะมาคอย ให้ ความสะดวกนะคะในช่วงเวลาที่ฝนตกแล้วก็ลักษณะนี้แหละค่ะก็จะมีต้นไม้โค่นล้มบ้างน้ำท่วมถนนบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเวลาที่ พายุเข้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ สภาพอากาศที่นี่ในช่วงเดือนกันยายนก็จะประมาณนี้นะคะก็จะเริ่มมีเฮอริเคนเข้าเป็นช่วงของเฮอริเคน นะเมื่อปี 2011 เนี่ยก็คือแบบน้ำท่วมหนักมากปีนั้นนะคะ ข้างหน้านู้นก็มีอีกนะคะน่าจะเหมือนกันนะคะคิดว่า หรือว่าอาจจะเป็น flood ก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยเขาให้รถเลี้ยวไปทางเดียวกันเขาไม่ให้รถไปที่เมลวิลนะคะเขาไม่ให้รถเข้าไปทางเมลวิลนะเขาให้รถวิ่งทางเนี่ยทางที่เกตกลับบ้านเป็นประจำนี่แหละค่ะ แสดงว่าอาจจะมีต้นไม้โค่นล้มนะคะ เพราะว่าก็ทั้งลมทั้งฝนเนาะโอ้โหน้ำล้นนะคะน้ำล้นตลิ่งแล้วค่ะ น้ำล้นตลิ่งแล้ว รถก็มาทางเดียวกันหมดแหละ อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ามีแต่ป่ามีแต่ภูเขานะคะเวลาที่ฝนตกลงมาน้ำก็ไหลหลากลงจากบนเขาลงสู่ลำธารต่างๆลำธารจะเยอะมากๆก็บางพื้นที่ที่บ้านเขาอยู่ใกล้กับลำธารก็มีน้ำ ท่วมเป็นประจำนะคะลักษณะนั้นนะคะในช่วงฤดูนี้น่ะงานที่บริษัทจะค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าไอ้ปัญหาน้ำท่วมนะคะเราก็มีES ออกไปบ่อยนะคะก็คือ emergency ฉุกเฉินเกี่ยวกับน้ำท่วมเนี่ยก็ทุกปีนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ ตอนนี้ก็เกือบจะถึงบ้านแล้วนะคะฝนเริ่มซาไปบ้างแล้วนะคะมาทางฝั่งนี้ทางแถวบ้านเกียรตินี่ฝนเริ่มซาไปแล้วนะคะมาตลอดทางนี่คือฝนหนักจนมองแทบไม่เห็นถนนหนทางเลยทีเดียวนะคะ มาทางฝั่งนี้เริ่มซาลง
ก็คงถึงบ้านปลอดภัยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ก็ห่างไกลจากโควิด กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ